ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Tech Engineering วันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจและหายากมากในวงการยานยนต์และวิศวกรรม นั่นคือ Cadillac Motorhome ปี 2025 ยานยนต์สุดหรูที่ถูกนำมาผสมผสานกับความอิสระในการเดินทาง นี่ไม่ใช่รถที่คุณจะเห็นได้ตามโชว์รูมหรือขับอยู่ทั่วไป แต่มันคือยานพาหนะที่เมื่อคุณเห็นแล้ว คุณจะไม่มีวันลืม และเมื่อคุณรู้เบื้องหลังของมัน คุณจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่มันคืองานศิลป์บนล้อที่แสดงถึงจินตนาการ ความร่ำรวยและความประณีตขั้นสุดยอด จากภายนอก Cadillac Motorhome ปี 2025 ดูเหมือนรถต้นแบบที่หลุดออกมาจากห้องออกแบบของนักวิศวกรผู้บ้าคลั่ง มาพร้อมกระจังหน้าสไตล์ Cadillac ที่คุ้นตาไฟหน้าเลดสุดล้ำและขนาดตัวถังระดับรถบ้านสุดหรูที่ใหญ่โตอลังการ โครงสร้างหลักของรถถูกดัดแปลงมาจากแชสซีของรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ เช่น Freightliner จากนั้นจึงนำชิ้นส่วนหน้ารถมาดีไซน์ให้เหมือนรถ SUV หรูของ Cadillac อย่าง Escalade ทำให้มันกลายเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์หรูและขนาดที่ใหญ่โตจุใจ แต่นี่คือความลับที่หลายคนไม่รู้ Cadillac Motorhome ปี 2025 ไม่ใช่รถที่ผลิตโดย GM หรือ Cadillac อย่างเป็นทางการรถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทดัดแปลงรถมืออาชีพที่รับงานตามสั่งจากลูกค้าที่มีความต้องการเฉพาะ เจ้าใหญ่ที่มีเงินทุนสูงจะสั่งให้ทีมวิศวกรสร้างรถที่มีรูปลักษณ์แบบ Cadillac แต่ภายในคือรถบ้านสุดหรูแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดอาจใช้งบตั้งแต่ 20 ล้านบาทไปจนถึงมากกว่า 35 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความหรูหราที่ลูกค้าต้องการ ใต้ฝากระโปรงหรือใต้พื้นรถมักติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูง เช่นคัมมินหรือดีทรอยต์ดีเซลที่สามารถขับเคลื่อนรถขนาดยักษ์นี้ให้เดินทางข้ามประเทศได้อย่างสบาย ระบบเกียร์ระดับเชิงพาณิชย์ระบบช่วงล่างแบบถุงลมและการออกแบบที่รองรับการเดินทางไกลอย่างมั่นคงทำให้มันขับได้อย่างนุ่มนวลและหรูหรา ภายในรถยังถูกตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ทั้งไม้แท้ หนังนำเข้าระบบไฟเลดห้องนอนพร้อมเตียงขนาดใหญ่ห้องน้ำห้องครัวพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และระบบควบคุมอัจฉริยะทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟน แม้ Cadillac Motorhome ปี 2025 จะไม่ใช่รถที่ออกโดย GM แต่มันคือผลงานแห่งความฝันและวิศวกรรมที่แท้จริง เป็นรถที่มีเพียงไม่กี่คันบนโลก และทุกคันต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากคุณเคยเจอรถคันนี้บนถนนขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังมองเห็นสิ่งที่พิเศษสุดๆ ไม่ใช่แค่รถบ้านแต่คือศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ในสไตล์ของ Cadillac อย่างแท้จริง